After 5 years on the East Coast,
กลับเรียน พี่น้องชาว Thai ทุกคนนะครับตั้งอยู่ใน เกม Grand Theft Auto San Andreas นะฮะ
it was time to go home.
ก็ไม่ได้เล่นนานแล้ว ตั้งแต่ เล่นจบเนื้อเรื่องไปนะฮะ
Carl is Sweet. What's up, Sweet? What you want?
ณ บัดนั้น
She's dead, bro.
ก็ไม่ได้จับอีกเลยนะครับผม วันนี้กลับมาเล่นนะ เพื่อย้อนวัยหน่อย คิดถึงฮะ เกมนี้ เล่นตั้งแต่เพย์2เล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะจริงๆเกม
Passenger, show us your hand.
คิดว่ายังก็เล่นเดอะซิมนะฮะ ตอนนี้เนื้อเรื่องเข้ามาสู่ที่เรา
Stop.
จะกลับมาบ้านนะฮะ
Get down on your knees.
เพราะ อะไรฮะ
Now down on your stomach.
มาหาแม่แหละฮะ งานศพแม่
There you go.
ไอ้พวกตำรวจเนี่ยก็มากวนใจนะฮะ ถ้ามาจับแบบนี้คือมันน่าจะรู้จักเราประมาณนี้ฮะ ลืม เนื้อเรื่องแล้ว
I'll take that, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
เอาเท่าที่จำได้ก่อนแล้วกัน
That's money.
This is drug money.
เกมค่อน ข้างน่าจะดังอยู่
My money, man.
Hey, don't worry about it. I'll fill it out later.
Ah.
เดี๋ยวดูเกมไปก่อนแล้วกันนะฮะ
Welcome home, Carl. Glad to be back.
ซับไตเติลก็ไม่ได้เอาขึ้นให้ ลืม
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long.
อ๋อเพนนี่
Get in the car.
ไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะ
Ease up, man. Damn.
Watch your head.
แม่ง
Oh, my bad.
Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican.
กระเป๋าก็ไม่ได้เอาลงจากแท็กซี่นะฮะ
Oh, hey, sorry.
เรียบร้อย เขาเรียกว่าตัวเปล่าชัวร์ยก
My bag.
แก๊งครับผม
Hey, man, my bag.
How you been, Carl? How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms. You know that.
Yeah, I guess I do.
ต้องสูตรอย่างเงี้ยนะฮะ
So what else you got shaking, Carl?
Nothing. I live in Liberty City now.
<laughs>
I'm clean.
สูตรโรเก็ตครับ
Legit.
สูตร
Nah, you ain't never been clean, Carl.
หรือ เรียกว่าสูตรไอ พ่นนะฮะ สูตรนี้ ช่วยคุณได้ครับ
Well, what do we got here?
เพราะอะไรฮะ เดี๋ยว รอก่อนแล้วกันนะฮะ
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
สูตร นี้ถ้าใช้ นะฮะ เวลาเราตายในเนื้อเรื่องตรงนี้ใช่ไหม เราสามารถเข้าบ้านได้ทุกบ้านเลยนะฮะ
Officer Pendlebury, a fine man, I might add.
เรื่องจริงนะฮะ
You work fast, nigga.
ไม่ได้โม้ ลองมาแล้ว ตั้ง
You know I just got off the plane.
แต่เพย์ 2 นะฮะ
Try not to gun down any more officers.
รอไปก่อนนะฮะ เราไม่สามารถข้ามเรื่องได้นะฮะ ถ้าข้ามคือ
Y'all can't leave me here.
มันจะกลับไปอยู่ตรงที่จักรยานนะฮะ
This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl, but you don't bang.
ถ้าเราไม่กดข้าม เราก็จะตายแบบตายครับผม
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
เห็นไหม มันจะไม่เปิดประตู
Officer Pendlebury's down.
เรียบร้อย
Right over.
นั่นคือตายครั้งที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็กับเงินกับ0 บาทนะฮะ ประมาณนี้ เรียบร้อย โรงพยาบาลเข้าไปได้นะฮะ เพราะมันเป็น texture บ้านเฉยๆโอเค ค่อนข้างที่จะขยับยากนิดนึงนะฮะ ไม่ได้จับนาน เพราะว่า เมาส์คีย์บอร์ดนะ joypad ไม่ต้อง เดี๋ยวเราปรับเสียงก่อนนะฮะเสียงมันดังมาก โอเคพอได้ โอเค เดี๋ยวไปภารกิจกันดีกว่านะจ๊ะนะจ๊ะ ไปทางรถพยาบาลนะพี่น้อง เขาจะหันหน้ากดคลิกขวาค้างไว้ แล้วก็หันปกติฮะใช้เมาส์ เอ้ย ทำไมเข้าไม่มีขึ้นเข้าบ้านได้วะ เฮ้ยทำไมเพย์2มันนี่ได้วะ ใช้สูตรล็อกเก็ต ไอพ่นนะฮะแล้วมันเข้าไปได้ทุกบ้านเลย แปลกเว้ย สงสัยใช้กับของไม่ได้นะฮะทำไมวะ นี่ไงเข้าได้ละ เนี่ยร้านเสื้อผ้าเข้าได้นะฮะ เนี่ย เอ้ย มีแต่ร้านเสื้อผ้าที่เข้าได้ร้านอื่นเข้าไม่ได้ลองไปดูกัน
How exhilarating to have you visit, sir.
ใช้ได้ปกติ เห็นไหม แรกๆนี่เข้าร้านเสื้อผ้าไม่ได้นะฮะ สูตรใช้สูตรล็อกเก็ตเนี่ยมันน่าจะเข้าได้ทุกบ้านนี่เข้าได้แค่ร้านเสื้อผ้าฮะ
Home. At least it was before I fucked everything up.
Home Street Group Street เข้าไม่ได้ทุกบ้านเลย ฉันต้องทำ quest ก่อนเนี่ยบ้าน CJ เราก็เข้าได้เนี่ย แปลกเว้ย ไปทำ quest กันฮะ เฮ้ยก่อนทำ quest นี่เรียบร้อย เลื่อยปืนใส่จุก ครบ โอ้โห แน่นอนใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยโทษไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจเอาเข้า quest ด้วย Big Smoke ครับ ไม่ต้องดูเรื่อง หรอกนะ
You want to drive?
เพราะเราเคยเล่นไปก่อนแล้วฮะ ไป
I miss you these 5 years, man.
เราก็จะมา
They're gonna be real happy to see you.
งานศพของแม่นะฮะฝังศพเรียบร้อย ไว้อะไรเป็น5 วิ โอเคไว้อะไรเสร็จก็ทะเลาะกับพี่แล้วก็จะกลับกันที่รถนะฮะจะกลับบ้านกัน
Ballers! Drive by!
คนฟ้าไม่เต็มใจ
We coming!
คู่อริมายิงครับ
Oh, motherfucker, my car!
ป้าม โอ้ฟักเมื่อข้อ
We gotta get back to the hood, man. It's too crazy round here.
ผ่าน ไป อันนี้เขาจะให้เราขี่จักรยานนะ ฮะ
Follow my lead.
แต่ผมไม่ขี่ครับผมหารถแถวนี้ก่อน ไม่ต้องใช้จักรยานขี่ก็ได้นะฮะ ใช้รถขับก็ได้แต่รถมันไปไหนวะเนี่ย โอ้โหพอดีเลยแท็กซี่ Come on come on come on แท็กซี่น้องเอ้ย เสร็จกู ลงไป ไม่ต้องใช้หรอกคนจักรยานใช้ทำไมปล่อยให้เมื่อยนะ เราคอยตามจักรยานนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆไป ไม่ต้องจับขับจักรยานเราก็ผ่านได้ นั่นคือสูตรหนึ่งขอให้จำแมปได้ก็พอละ เดี๋ยวจะมีคนตามเรามานะ นี่ นี่ไงไอสัตว์นี่ไง ไปลงมาเลย เห็นมันกวนใจงี้นะยิงแม่งเลยฮะ บ้าง2 ดาวแต่กูลืมทำส่วนลบดาวตำรวจขอโทษครับ ลืม <laughs> สูตรลบดาวครับผม
Come on in, let's do this.
กลัวที่ไหน อะแค่ 2ดาวเอง โถ6ดาวยังรอดไปแล้วไปลงมาพี่สาว ตามไปตามไป ชนตูดไปนะฮะไปจะได้เสียหลักเกมนี้ เดี๋ยว เนี่ยมันปั่นอยู่นี่กัน จำได้จำแมปได้ ไปไปไปตำรวจจะมาเสือก <laughs> โทษทีแว่น ไรเดอร์ฮะพี่ไปชนมัน โอเค
Keep up, motherfucker.
แค่นี้ฮะ มันจะมีอีก cutscene หนึ่งคือพี่เราจะล่อรถไอ้กูลิกนะฮะ อันนี้มันตายห่าไปแล้วพอเรายิงเรียบร้อยครับไม่ละง่ายกล้วย เอาตำรวจมาเสือกอีกเดี๋ยวเจอกัน เนี่ยพอ2ดาวแม่งตำรวจยิงฮะ โหควันดะควันขาวเลยพี่น้องเลย เอาทำเองทำตัวเองนะครับพี่เรื่องนี้ริวไม่ยุ่งนะฮะ ตำรวจเราใช่ไหม <laughs> เมาเมากาวเราอะ อุตส่าห์ชะลอแล้วชนเองนะเราไม่เกี่ยวนะ ค่อยๆตามไปฮะไม่ต้องไปรีบ เพราะถ้าเรานำไปใช่ไหมสมมติ พวกนั้นมันก็ต้องรอเราอีกรออยู่ตรงที่จุดๆที่เราขาด หากันไม่เจอนะฮะก็ต้องไปหามันนั่นแหละฮะ ค่อยๆตามอย่างนี้ไปง่ายกว่า ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมันยากนิดนึงนะเพราะว่าหนึ่ง เมาส์เวลาหันมัน เวลาเราหันขึ้นใช่ไหมเมาส์อ่ะแม่งหันลงแทนเนี่ยแหละประเด็น แล้วเราใช้เมาส์หันซ้ายขวาเงี้ย แม่งจะการเป็นการขยับรถเองแบบเนี้ย ต้องคลิกขวาค้างไว้ ถ้าจะหันก็ประมาณนี้ ค่อนข้างลำบากแล้วตำรวจก็มาเสือกแค่ นี่ฮะยิงเข้าไปยิงเข้าไป จะระเบิดแล้วยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ดำละดำละรถกูดำละ ตามเข้ามาตามมา ตามมากูก็ลง อู้อุ้ยกลัวที่ไหนก็ใจแล้วนะเข้า quest เลยเข้าไป
I got with them motherfuckers though.
เห็นไหมง่ายอย่าง กล้วย
Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga.
ไม่ต้องใช้จักรยานฮะได้ค่า respect มา ค่าความเชื่อถือนั่นเองเดี๋ยวรถพี่ชายเราไปไหนวะ รอมาได้กระบุญแล้ว เอ้ยรถระเบิดเลยฮะลากมะพร้าว เนี่ยแก๊งของเรา ตุ๊บสตรีท แล้วเราก็เข้าบ้านไป save นะฮะ ง่ายๆก็กล้วย อันนี้เขาจะสอนเรานะฮะ ถ้าเรา save ใช่ไหมก็จะใช้เวลา6ชั่วโมง ในเกมนะฮะในการนอนนั่นเอง save ก่อน save เก่าหายหมดเลยเพราะว่า ลง Windows ใหม่ฮะมันเลยไม่มี save เหลือไว้ให้เรา ก็คือเราต้องเล่นใหม่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อน ตู้เสื้อผ้ากล้อง เก็บไว้ ตู้เสื้อผ้าน่าจะไม่มีอะไรฮะ เอามาซื้อเอา นี่มีเครื่องวิดีโอเกม ข้างหลังก็เป็นเซฟกันแค่นี้เฉย นี่ฮะเล่นเกมมันนี่ดีกว่า เอาง่ายนะเล่น GTA อยากก็เล่นเกมตลับอ่ะ โอเค enter ไป ไม่ต้องเล่นแล้ว GTA นะเล่นเกมนี้แล้วกัน เย้ <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นเกมนี้เลยฮะสนุกดี มันทำได้อะไรหลายอย่างนะ GTA เนี่ย เพลินๆดี มี3ชีวิตครับตอนนี้สกอร์ทำไป450แล้วทำไปเล่นไป โอ้ โหแม่งไม่ทันเมื่อกี้แม่งเร่ง speed ไม่ได้ไม่ต้องยิงครบก็ได้นะฮะคอยลงกระสุนเอา หลบแบบดิจิตอลโอ้ no โอ้ no ยังหล่อ เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะมันเริ่มเยอะมันเริ่มยิงเยอะเราอะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ชิดชิด เกมนี้มีบอสเปล่าวะเนี่ย มีแต่ตัวไอ้นี่มันยิงเราตลอดแล้วนี่เอาเวแล้วระเบิดเลย แล้วไม่หันกลับมันเฉย เอาวะ เจ้าเฮ้ยเก็บ เก็บไปได้ 3,000 3,000แล้ว 3,000แล้ว 10,000 10,000แล้ว เย้ ยิงที่ทรายอย่างเดียวนะเกมนี้ โอเค แป๊ะ เลเวล3แล้วครับ เดี๋ยวนี้มันจะยากแค่ไหนกัน จะ 5,000 แล้วครับพี่น้อง ชาวบางกะโล มันเร็วมันเร็วมันเร็วเหลือเกิน Come on come on come on ไอ้ยาไอ้อุ้ย1 เมตร2 เมตรก็มาโอ้ยยิง2 เมตรเลยเหรอยิงนัดเดียวเนี่ย เฮ้ยโอ้ yeah yeah oh come on นี่สรุปกูเล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่ย ไอ้ห่าลามะพร้าว ต้องคันเหลืองอะ อุ้ยดันอย่าแบงเลยแบงกาย ต้องยิงให้เก็บไอ้นั่นให้ได้อะถึงจะผ่านด่านนะฮะเลเวล เนี่ย แบง เดี๋ยวชีวิตสุดท้ายแล้วเอาได้10,000แล้วตามสถิติฮะ เฮ้ยอุ้ยเสียวนะเนี่ย อยากจะเล่นคนท่าเลยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวนิดนึงนะ เฉียวนิดนึงนะฮะ ไม่ทันเว้ยขาดไป2ลำเลยเถอะนายนี้ Let's go let's go มูมา now ยิงรอเลยยิงรอแล้วยิงรอ เฮ้ยโอ้ยซีดอ่ะซีดเกิร์ล ยิงรอยิงรอ โอ้โหแม่งโผล่ตรงนู้น ทำไมมันขาดลำหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยซีดโอ้แม่โจ เกือบแล้วเกือบไปได้20,000แล้วจริงๆนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ไอ้สัส โอ้23,000แต่30,000แล้วไหมนะเรา จบยากเนาะ เฮ้ยโอ้ยแบงเลยกู game over แล้วใครทำสติเยอะกว่ากูเนี่ยโอ้250,000มึงทำยังไงวะ บอทหรือคนวะเนี่ย เยี่ยม คอป อยู่ในติดอันดับก็ดีแล้วอันนี้ High score โอเคออกเกม เฮ้ยเงิน12มาจากไหนวะน่าจะต่อยคนแน่เลย เดี๋ยวยิงคนนะ เอ้ยอ๋อขึ้นแท็กซี่จำได้ทันใช่ คือ ตอนขึ้นแท็กซี่นะฮะ โอเค แล้วก็รอจนโทรศัพท์จะมานะฮะ โอ้หอตำรวจ
Hello?
สวัสดี ครับ
Hey, thought I'd explain some shit.
อันนี้พี่ชายโทรมานะฮะ
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away,
กดไป quest ต่อไปก็คือให้เราไป คุยกับไรเดอร์นะฮะ อันนี้มันวิ่งหนีอะไรวะ เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะหอมปากหอมคอแล้วน่าจะนานอยู่ เดี๋ยวผมไปเวล Blade and Soul ก่อน ช่วงนี้ต้องเวลฮะไม่เวลไม่ได้นะจ๊ะหนานี้เจอกันครับผม สวัสดีครับ